น่ารักค่ะน่ารักมากเลยนะคะยายกับฝนตกแรงมากเลยเมื่อคืน เห็นไหมคะเมฆฝนลอยมาปกคลุมพระอาทิตย์อีกแล้วนะคะ ปกคลุมพระอาทิตย์อีกแล้วนะคะ หลานนะคะเพื่อนๆ พาหลาน ออกกำลังกายนะคะ น่า ดูเมฆฝนนะคะกระจายฝนตกแรงมากเลยเมื่อคืน เห็นไหมคะเมฆฝนลอยมาปกคลุมพระอาทิตย์อีกแล้วนะคะ ปกคลุมพระอาทิตย์อีกแล้วนะคะค่ะเพื่อนๆท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้ายามเช้านะคะ หลานนะคะเพื่อนๆ พาหลาน ออกกำลังกายนะคะ ตั้งพระอาทิตย์อีกแล้วนะคะเพื่อนๆ เสียงนกร้องนะคะเสียงนกร้องนะคะเพื่อนๆ เสียงนกร้องนะคะเสียงนกร้องนะคะเพื่อนๆ น่าหลานนะคะเพื่อนๆ พาหลาน ออกกำลังกายนะคะ ฝนตกแรงมากเลยเมื่อคืน เห็นไหมคะเมฆฝนลอยมาปกคลุมพระอาทิตย์อีกแล้วนะคะ ปกคลุมพระอาทิตย์อีกแล้วนะคะ ฝนตกแรงมากเลยเมื่อคืน เห็นไหมคะเมฆฝนลอยมาปกคลุมพระอาทิตย์อีกแล้วนะคะ ปกคลุมพระอาทิตย์อีกแล้วนะคะ น่ามาอีกแล้วนะคะ ปิด เสียงนกร้องนะคะเสียงนกร้องนะคะเพื่อนๆ รถเข็นคุณยายพาออกกำลังกายเหรอคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกโอ้ยบ้านอยู่ไหนยาย
หลังเนี้ยครับ
อ๋อเหรอคะ
หลังฟ้าเนี่ย
อ๋อค่ะ <laughs> น่ารักค่ะน่ารักมากเลยนะคะยายกับ ไปมาอีกแล้วนะคะ ปิด เสียงนกร้องนะคะเสียงนกร้องนะคะเพื่อนๆ <laughs> น่ารักค่ะน่ารักมากเลยนะคะยายกับไอมาอีกแล้วนะคะ ปิดผ้าเพื่อนๆท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้ายามเช้านะคะ เพื่อนๆท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้ายามเช้านะคะ ดูท้องฟ้านะคะ ดูท้องฟ้านะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> น่ารักค่ะน่ารักมากเลยนะคะยายกับฝนตกแรงมากเลยเมื่อคืน <laughs> เห็นไหมคะเมฆฝนลอยมาปกคลุมพระอาทิตย์อีกแล้วนะคะ ปกคลุมพระอาทิตย์อีกแล้วนะคะ <laughs> น่ารักค่ะน่ารักมากเลยนะคะยายกับฝนตกแรงมากเลยเมื่อคืน <laughs> เห็นไหมคะเมฆฝนลอยมาปกคลุมพระอาทิตย์อีกแล้วนะคะ ปกคลุมพระอาทิตย์อีกแล้วนะคะ ฝนตกแรงมากเลยเมื่อคืน <laughs> เห็นไหมคะเมฆฝนลอยมาปกคลุมพระอาทิตย์อีกแล้วนะคะ ปกคลุมพระอาทิตย์อีกแล้วนะคะค่ะเพื่อนๆท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้ายามเช้านะคะ <laughs> น่ารักค่ะน่ารักมากเลยนะคะยายกับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ดูท้องฟ้านะคะท้องฟ้ายามเช้านะคะ ฝากเพื่อนๆออกมาชมนะคะบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ หลานนะคะเพื่อนๆ พาหลาน ออกกำลังกายนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ ดูเมฆฝนนะคะกระจาย ทางพระอาทิตย์อีกแล้วนะคะเพื่อนๆ นั่ง เสียงนกร้องนะคะเสียงนกร้องนะคะ